สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัตนพรศรีเสงี่ยมเกษตรตำบลโพสาวหาญค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมแปลงเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรือง หมู่ที่ หก ตำบลโพสาวหาญค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่เกษตรกรแนะนำวิธีการปลูกดาวเรืองนะคะ
วิธีการปลูกก็คือว่าเราทำหลุมก่อน ทำหลุมเสร็จแล้วเราก็เดินสายน้ำมาก่อนนะ แล้วพอเดินสายน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาพันธุ์มาลงเลย ลงแล้วก็ปล่อยน้ำหยดเลย แล้วมันจะไม่เหี่ยวค่ะ
แล้วระยะเวลาการปลูกอันนี้นานไหมคะ
ประมาณสี่สิบห้าวันค่ะ
สี่สิบห้า วันเก็บดอกได้เราลงไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันใช้แบบเราจะเลิกเก็บผลผลิตหนึ่งต้นอย่างเงี้ย มันมันจะได้ผลผลิต เก็บได้ประมาณกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเก็บได้เท่าเกิดไม่มีโรค ไม่มีโรคไม่มีไม่มีโรคมารบกวน ไม่มีหนอนแล้วเราจะเก็บได้เป็นเดือนค่ะ
แล้วเราให้น้ำวันละกี่รอบอะ
ถ้าเกิดให้น้ำถ้ามันแฉะมากเราก็ให้วันละรอบเดียว
รอบเดียว
แต่ต้องทำดินให้เสมอ ถ้าจะให้ดีต้องยกร่อง
แล้วเราเก็บเก็บมีวิธีการเก็บดอกอะไรอย่างเงี้ยเก็บประมาณไหน ดอกที่เราส่งขายอะ
อ๋อ อันนี้ค่ะเนี่ยแบบเนี้ย มันจะหมด แบบเนี้ย
แล้วอย่างนี้ขายขายโลละเท่าไหร่
ขายเป็นดอกค่ะ
ขายเป็นดอก
ดอกใหญ่ก็บาทหนึ่ง
ดอกละบาท
ลองมาแปดสิบตังค์ แล้วก็ลองมาห้าสิบตังค์เรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือสามสิบตังค์
อ่า อันนี้เราจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ เรามีลูกค้ามารับที่บ้าน
ก็คือเก็บได้ทุกวัน
เก็บได้ทุกวัน
ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เกษตรกรที่มาแนะนำวิธีการปลูกดาวเรืองค่ะ ขอบคุณค่ะ